พี่น้ำ
จ๋าจ๋าจ๋า
อันนี้คื อควายเผือกปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ควายเผือก เอ้ยควายเผือกหายากเขาบอกว่าต้องขอ พร พี่น้ำเคยขอพรกับควายเผือกปะ
ยังไม่เคยขอเลยสักที ยังไม่เคยขอ
หนูขอเลย
แต่ขอพรได้นะแต่ขอคงไม่ให้นะ
ทำไมอ่ะ
ฮะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาอาจจะให้ก็ได้เมื่อกี้หนูขอแล้ว
หมายถึงว่าขอควายนะพี่ไม่ให้แต่ขอพรนะขอได้
แฟนพี่ชื่อพรเหรอ เห็นไหมเขาเชื่อแล้วเขาเชื่อง
ไปกินหญ้ากันเนาะไปกินหญ้ากันเนาะไปกินหญ้ากันเนาะ
มาอยู่ด้วยกัน อ่างเปา หนูเป็นควายเผือกให้พรนะ
<laughs> ขอไปแล้วใช่ไหม
ให้พรพี่ขวัญนะขอแล้ว
แล้วต้องมาแก้บนด้วยนะ
พี่แล้วเวลาเราดึงเขาจะเจ็บไหม
ถ้าเกิดว่าได้อะไรไปแล้วมาแก้บนด้วยนะ
เออเดี๋ยวหนูมา
แล้วบอกหรือเปล่าว่าแก้บนด้วยอะไรไม่ใช่มาลำรอบฟาร์มนะ
เดี๋ยวจะเอามาม่า เอามาม่าช้างน้อยมาไม่ได้เหรอ
<laughs>